ไปได้ภาพมันสวยอยู่ปะ ดีครับจำบายดีมื้อนี้ก็อยู่กับข่อยคือเก่ามื้อนี้ข่อยสิอยู่ให้อยู่นะคือเก่าพี่น้องเอ้ยข่อยสิมารีวิวรถพี่น้องเอ้ยหรือว่ามาอ้างรถนั่นเองตอนนี้ก็อยู่นะเพราะว่าย่านโรคโควิดสิบแปดพี่น้องย่านโรคโควิดสิบแปด สิบเก้านี่แหละพี่น้องเอ้ยก็เลยมาอยู่ให้อยู่นะคือเก่านี่แหละ เราที่เข้าในเมืองก็บ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ยซุมื้อนี่ ย่านเลยไปก็มันย่านหรือว่าเปิดสร้างให้กักตัวนั่นเองพี่น้องกักตัวอยู่ให้อยู่นะเนาะพี่น้องดีกว่าไปตาหาตักตัวอยู่เมืองอื่นเนาะ สักหน่อยก็ว่าข่อยว่าไว้โพดเลยนี่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวข่อยสิมารีวิวรถคันนี้รถ ก็อยู่เบิ่งงานนี่แหละ นี่มันยืนอยู่นี่ โอเค รถคันนี้ก็ ดาวมาตั้งแต่หึงแล้วพี่น้องเอ้ย รถเวฟไอ รถเวฟไอของไทยเรือฮอนด้าแหละพี่น้องเอ้ยดาวมาตั้งแต่สองปีที่แล้วดาวมาประมาณทอกเงินเขาประมาณสามสิบพันพี่น้องเอ้ยทอกเงินเขาประมาณสามสิบพันแล้วกันผ่อนต่อมาเดือนละสามพัน สามพันตอนนี้ก็จนจะพอแล้วแหละแต่ว่าจักพ่อบ่พ่อบ่ฮู้แต่ว่าพ่อค่อยเป็นคนผ่อนนะนะแต่ว่าค่อย มื้อนี้ค่อยก็สิมาอ้างให้เบิ่งว่ามันเป็นจังไดงามบ่หรือว่าอะไร เลือกก็งามอยู่ดอกเนาะแต่ว่าบ่งามเดี๋ยวค่อยสิขี่ให้เบิ่งเด้อพี่น้อง เดี๋ยวค่อยสิขี่ให้เบิ่ง
ไม่จะ
ตามมาตามมา เป็นจะได้พี่น้องเป็นจะได้ อีหยัง หื ไม่ก็สิเพได้เจ้า จอดไว้ก่อนพี่น้องเลยสายไม้จะเกาะสายไม้จะเกาะ รถคันนี้ก็รวมแล้วประมาณ หกหมื่นกว่าเลยแล้วพี่น้องเอ้ยพอแล้วเรียบร้อยก็ได้ หกหมื่นกว่ากว่าหกหมื่นกว่ากว่าก็ ประมาณสิบหกล้านสิบห้าสิบหกล้านพี่น้องเอ้ยรถคันนี้ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดล้านนี่แหละ กีบบ่เป็นบาทกีบกีบอย่าเพิ่งตื่นตกใจ กีบกับบาทต่างกันสามพัน เก้าร้อย สามพันแปดร้อยเดี๋ยวนี้ หนึ่งล้านกีบสามพันกว่าบาทพี่น้องเอ้ยสี่ถึงสี่พันบาทประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยนี่รถของแท้ได้รถนี่พี่น้องเอ้ย สิว่าของปลอมไม่ได้ได้รถคันนี้ ยังมา ยังมันเป็นมุมในที่นี่เห็นแดดช่องหน้าค่อยนี่ ก็อยู่นะเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ยอยู่ให้อยู่นะเดี๋ยวค่อยจะไปเก็บมะม่วงมะม่วงตกนี่มะม่วงตก
เดี๋ยวคือบ่ขี่ให้เขาเบิ่งถอดไม้ออกแล้วก็ขี่มาติขี่มาให้เขาเบิ่งแหน่ติ แม่นสิใส่แต่ไม้
โอเคโอเคโอเค่
ก็ขี ไปจากว่าเออเดี๋ยวสิขี่แหละก็ขี่ขี่มา
เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยชิขี่ให้เบิ้งก่อนเด้อพี่น้องเด้อวันนี้เด้อขี่ไปมันสิคักบ่ อืม จะถ่ายได้
นี่ตอนนี้ก็กำลังสิลองรถเบิ่ง รถกะบ่แม่นรถตัวเองดอกเนาะน้องเออรถพ่อเพิ่นซื้อให้น้องเนาะน้องชายสองคนผู้บ่าว
เป็นจะได้
คัก คักบ่
ครับ
ถ้ามาบ้านถ้ามีรถแบบนี้สักคันหนึ่งนี่มันก็ถือว่าดีแฮงเฮ้อค่ะ มันสูงโพดนะมา <laughs> เอิกมันต่ำแต่มันสูง
จับไหม ขึ้นกับอ้ายไหมน้องน้องป่วง
ไม่ ค่อยยันจะพาค่อยตก
เห็นบ่พี่น้องวิธีการขี่รถครับขี่รถอย่างปลอดภัยกี่นี่ มันนี่ก็รีวิวรถนี่ละพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้หาเฮ็ดคลิปอยู่ในเมืองบ่ได้เด้ ต้องหาแนวเดี๋ยวมือใหม่เดี๋ยวสิเอารถรถข่อยแต่งเรียบร้อยเดี๋ยวข่อยแต่งเช็ดสมบูรณ์แล้วเดี๋ยวข่อยจะมารีวิวเถียงนาได้พี่น้อง
รถกระลูกวะ
เออรถมีแต่กระดูกทั้งนั้นเลยบ่มีซีนเลยรถคันนะ ได้จักนาทีเลย
สี่
รถคันนั้นคือมีแต่กระดูกทั้งนั้นกระดูกกระเดี่ยวนะพี่น้อง
จะสิจะว่าสิพาข่อยนั่งสอนถ่ายวะ
อืม ข่อยว่าสิพาน้องน้ำนั่งท่อนท้ายเดี๋ยวข่อยสิมาถ่ายเบิ่งที่ถ่ายเป็น คลิป ตลกตลกไปซะพี่น้องเอ้ย
กันว่าตูดข่อยออกเบิด
ตอนนี้ข่อยก็อยู่เถียงไร่เถียงนานี่แหละพี่น้องเอ้ย อากาศลมก็เย็นดีอยู่ดอกได้ยินเสียงแมงกะจักจี้จิกจังจิกจันห้องพี่น้องเอ้ย เนาะพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะรถนี่ล่ะ ชามอีกสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดล้านพี่น้องเอ้ย รถคันนี้ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดล้านกะ เงินหาบ่ได้ได้ง่ายๆได้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะย่างตีที่ย่างจะได้นี่ เงินหาบ่ได้ได้ง่ายๆดอกพี่น้องเอ้ยเพื่อจะซื้อรถคันนี้กะ
ไปหาเงินอยู่ไสมาซื้อเนี่ย
ไปหาเงินอยู่กรุงเทพ มาผ่อน
จักปีตามมา
ฮะ
จักปีนี่
สิบปี หาเงินอยู่กรุงเทพสิบปีพี่น้องเอ้ย
เลยเลยรถคันเดียวเห็นบ่
ใช่แล้วใช่แล้ว
บ่ไหลสั่งบ่
ไม่ โอเคโอเคโอเคพี่น้องไอ้คลิปนี้ก็สิมีเพียงเท่านี้แหละฝากกดไลค์กดติดตาม
นี่ฝนก็กำลังสิตกแล้วพี่น้องเนี่ยมาจับอึ่งในเบื้องอากาศฝนสิตกลมหุยๆมา
โอเค โอเคโอเคโอเค ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องโอลี Channel แล้วก็ช่องน้องน้ำสาวลาวเนเด้อพี่น้องโอเคบ๊ายบาย